โอเคครับ โอ้ what's up man โอ้ สวัสดีครับสำหรับวันนี้มันพบกับช่องบังหมาโอ้ไม่ได้เดี๋ยวบังหยัดฟ้องโอเค พบกับบังหมาดเลย วันนี้บังหมาดมีว่าวตัวใหม่นะทุกคนดู จะได้ไหมว่าวดอกไม้นะ บังหมาดก็ยังไม่รู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้น ก็เนี่ยเอามาลองเอามาลองให้ให้หนูๆทุกคนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ดูแต่อันดับแรกนะอย่าลืมนะถ้าเข้ามาช่องมานะกดไลค์ กดแชร์ subscribe กระดิ่งก็ได้ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ตัวนี้บังหมาดเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนะ ทำกับก้าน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  คล้ายๆก้านมะพร้าวนะเอ่อหนูๆท่านผู้ชมนะพี่น้อง น่าจะเป็นบ้านเราเรียกนะก้านเหนาก้านเหนา รู้จักกันไหมก้านเหนาก้านเหนาวันหน่อยจะก้านเหนา เนี่ยมาลองดู เดี๋ยวเราจะหา คนไม่ค่อยมี ไหนลองดูถ่ายดูรอบๆดิ มีคนบ้างไหม โอ้คนไม่มีอะไรคนตั้งเฟ หลาดนัดลาวันนี้ถ้าเกิดไม่ขึ้นมันมาอะไรคนนะเอาลองกันเลยลองกันเลยเอา เอาบนให้หน่อย แล้วให้ให้ให้ตากล้องช่วยกันดูเดี๋ยวคอยดูคอยดู ว่ามันขึ้นไหม ทำให้ดีทำให้ดีตากล้องเอาเอาเอาข้างนี้ขึ้นข้างนี้ขึ้นอ่า ดีดี ใจเย็นใจเย็นลองกันเลย พบกันเลยขอชมขอชม มันขึ้นไหม มันขึ้นยังไง ขึ้นมันคือ ขึ้นดีหรือไม่ขึ้น โอเค เอ๊ะไม่ใช่นี่มันลมลมต้องอยู่นี่ ลมแกมันนี่นี่นี่นะ
อ๋อ
โทษทีเดียวครับใจเย็นครับใจเย็น โอ้โอ้มีว่าววงเดือนด้วยครับ อยู่นู่นอยู่นู่น
ผมโดนนะครับ
ว่าววงเดือนเห็นไหมพี่ดวง ดีมากตัวนี้ไม่รู้ของใคร ของของกันหมูสามไหมไม่รู้ เอาเลย เอาบังควาเอา ตอนนี้ยังมี เอฟ ซี นะบังความาบนให้ โอ้เอาไปเลยไปอีกไปอีก โอเคได้ มาทำไมเอ้า เฮ้ย ขึ้น ว่าจริงไม่ไม่ เอ้าไปโอ้โห อย่าแล้ว อย่าแล้ว เฮ้ยดอกไม้หมุน มันไม่ขึ้น ไอ้ยา มันไม่ขึ้นนะพี่น้องนะ ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นทำไงดี เดี๋ยวมาดูก่อน มันเป็นสาเหตุอะไรมันถึงหมุน มาดูก่อนมังความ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 าตามมาดู มันหมุนนะ มันต้องทำยังไง balance มันก็ได้อยู่นะ อ๋อบังหมาดรู้แล้วบังหมาดฉลาดเลย เดี๋ยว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  บังหมาดจะไปหาอะไรมาใส่หางนะ เหมือนว่าปักเป้าเลยก็ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังหมาดไปหาก่อน บังกวาตามมาไปหาก่อน ไอ้นี่ถ่วงได้ไหมบังกวา ไม่น่าได้นะไอ้นี่
ได้ไม่น่าได้เนาะ
ขนมนะไม่ได้มามาตามมาไปหาก่อน ดูดูบริเวณนี้ที่บังกวาว่ามีไหมแล้วเอามาถ่วงหาง ดูดูถ่ายดูถ่ายดู
อืมไม่มีเลยอ่ะ
เอาเลยตามมาเลย มาฝั่งนี้เรา หรือจะเอาอันนี้ถ่วงดี น้องๆว่าได้ไหมน่าว่าไม่ได้ไม่เอา เดี๋ยวหาก่อน อ๋อ หรือจะเอาอันนี้ ไม่ได้ละมันสั้นเกิน อ่าเห็นแล้วผู้ชม เห็นแล้วผมเห็นแล้ว ก็ยังเรื่อยมาทิ้งนี้เรา อ่านี่ไง ใช่นี่ไงนี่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 ดูดูดูผู้ชมดู เข็มขัดผมเคยไม่รู้ หวานแล้วทีนี้บังหมัดเอาไปผูกดูที่ ที่หางมันนะลองดูใส่เข็มขัด ของเด็กบาร์ไม่มี มาดูมามาผมว่าตามมา ขาดสายรัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปมึงควายตรงนี้ก่อนเดี๋ยว เอาสายรัดก่อน โอเค นี่ออกมาก็ได้หนวดกุ้ง หนวดกุ้งนะ เอ้ยไม่ใช่นี่พลาสติก ใครเอาหนวดกุ้งไปไหนซื้อมาลงแล้ววันนี้อ่ะ นี่ผิดแล้วนี่ แต่ก็ใช้ได้แล้วเอามาเอามา มาดูกัน มันขึ้นไหม เป็นอย่างไรนี่ เอาเข็มขัดนี่แหละของใครไม่รู้เอามาทุ่มไว้ แล้วว่าเขาไม่เอาเลยนะ อ๋อนี่เอาได้ได้ปะเอา เผื่อใจนี่มันขึ้น เก็บไว้ก่อน เอานี้มาผูกไว้ตรงนี้นะ กุ้งรัดเลยนี่ เรื่องมาสุดยอดอยู่แล้วเรื่องนี้ เรื่องแก้ไขให้มันขึ้นนี่นะ บังหมัดเด็ดอยู่แล้ว บางเอียดก็รู้ดี ตามดูบางเอียดถ้าไม่เชื่อ ไม่ต้องห่วง <laughs> แต้มแต้มแต้มผู้ชมดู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 ร้อยร้อยจริงดูหาง เลยหางเออ น่าว่าของเขาขายของตลาดนัดได้เลยบางกว่า ดูดิเออสายเอวนะว่าก็ไม่เอาเร็วของตลาดนัดนี่เอามาทุ่มมานี่ หรือว่าเขาตามมาเดี๋ยวเราทำไงโอ้แกะค่อยแกะกลับให้เขาเนาะโอเคเราเรากันเอาความมาเร็วกว่า บนบนบน บนเลย บอกว่าใช่